สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านมังงะจีนนะครับ เรื่องพงศาวดารภูตเทพ ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ก็เป็นตอนที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ตัดภาพมาที่ฉากแรกนะครับ เทพธิดาก็ได้พูดว่า มันเกี่ยวข้องกับความอยู่รอดของคนของเรา เราได้ประสบพบเจอกับความสูญเสียมามากพอ ไม่มีเหตุผลใดที่จะไม่ทดลองมัน เจ้าลองทำดูเถิด ข้าอนุญาต เนียหลีก็ได้ตอบ อือ เช่นนั้นข้าลงไปเลยนะ จากนั้นเนียหลีก็ได้ดำน้ำลงไปนะครับผม แล้วก็เนียหลีก็ได้พุ่งลงไปหาลูกบอลแสงนะครับ แล้วก็ได้มาหยุดต่อหน้าลูกบอลแสง แล้วก็ได้มองไปที่ร่างจริงของเทพธิดานะครับผม จากนั้นเนียหลีก็ได้หลับตาเพ่งสมาธิและรวบรวมพลัง จากนั้นก็ได้ใช้นิ้วที่เปล่งแสงชี้ไปที่ร่างจริงของเทพธิดา และจากนั้นร่างของเทพธิดาที่ลอยอยู่บนฟ้าก็ได้กรีดร้องออกมานะครับผม ก็ตัดภาพมาที่ใต้น้ำนะครับผม เนียหลีก็ได้วาดเขียนอักขระอาคมลงบนร่างจริงของเทพธิดานะครับผม แล้วก็เนียหลีได้คิด อย่าบิดตัวไปมาแบบนี้สิน่าอายอยู่นะ แล้วก็เนียลีก็ได้มองไปที่ร่างของเทพธิดา แล้วก็พูดว่าขั้นแรกเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็เนลีก็ได้พูดต่อ ดี เช่นนั้นขั้นที่สอง เนลีก็ได้เบิกเนตรนะครับ เป็นดวงตาสีทอง แล้วก็เหมือนจะเห็นภาพย้อนอดีตนะครับ เป็นดาวตกเลยครับ เป็นดวงไฟพุ่งลงมาครับผมก็ดวงไฟนั้นพุ่งจากนอกโลกเข้ามาสู่ดาวโลกนะครับ พุ่งลงมาแล้วก็เข้าปะทะกับพื้นอย่างจังครับ เกิดไฟลุกไหม้บริเวณที่เข้าปะทะ ตรงนั้นก็จะมีน้องหมาหันไปมองนะผม ก็บริเวณที่เข้าปะทะก็จะมีพวกสัตว์ป่าหรือนกบินออกไปครับผม จากนั้นก็มีชาวบ้านสองคนที่อยู่บริเวณนั้นมายืนมองในหลุมพร้อมกับน้องหมาครับ ชาวบ้านสองคนที่มองลงไปในหลุมก็เจอเด็กทารกคนหนึ่งนอนอยู่ในหลุมพร้อมกับเปลวไฟนะครับผม จากนั้นก็ตัดภาพมาที่บ้านเป็นบ้านนะครับผม ก็มีหญิงคนหนึ่งอุ้มเด็กทารกนะครับผม จากนั้นก็พูดว่าพวกเราจะตั้งชื่อให้เด็กคนนี้ว่าอะไรดี สองคนนั้นก็ได้พูดกัน เด็กคนนี้มาพร้อมกับปีกนกเหล็ก เช่นนั้นก็ตั้งหยูเหยียนก็แล้วกัน แล้วก็ผู้หญิงก็ได้พูดว่าอยู่เหยียนน้อย เจ้ารีบโตไวๆนะ แล้วก็จากนั้นก็มาเป็นภาพของการเติบโตของเทพธิดายูเหยียนนะครับ ก็มาจนถึงภาพปัจจุบันแล้วก็เป็นภาพของเนียลีนะครับผม จากนั้นเนียลีก็ได้เอามือไปที่บอลแสงแล้วพูดว่า นี่มันความทรงจำของพี่ยูเหยียนสินะ พี่ยูเหยียนเป็นใครมาจากไหนกัน ความรู้ของข้านั้นมีไม่มากพอสำหรับเรื่องนี้ด้วยสิ เอาเถอะปรับแต่งร่างของนางให้เสร็จโดยไวก่อน โดยโครงสร้างหลักๆมีอยู่สองชนิด อีกทั้งยังมีดาวแสงถึงห้าดวง ก็ตัดภาพมาที่เนียลียังวาดวาดเขียนอักขระอยู่นะครับ แล้วก็ได้อุทานร้อน สิ่งนี้สินะ คือต้นกำเนิดพลังชีวิตของพี่สาว เนียลียังคงคิดในใจ ตราบใดที่แสงทั้งห้านี้ยังคงอยู่ แม้ว่าพลังของนางจะกระจัดกระจายออกไป พี่สาวยูเยียนก็จะไม่มีวันตาย ถึงแม้ว่าจะสูญเสียพลังสัจธรรมไปก็ตาม หรือว่านางคือเทพธิดาจริงๆ ร่างกายของนางมีความลับอยู่มากมายนัก เอาไว้ค่อยดูใหม่คราวหน้าก็แล้วกัน รีบปรับแต่งร่างของนางให้เสร็จก่อนดีกว่า จากนั้นเนียลีก็ได้ชี้นิ้วไปข้างหน้าแล้ววาดเขียนอักขระลงบนร่างกายของยูเยียนนะครับ ก็ได้ทำการวาดวาดเขียนเขียนอยู่สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้พูดว่าอันสุดท้าย แล้วก็ขีดเขียนต่อครับ แล้วก็พูดว่าเสร็จเรียบร้อย พลังสัจธรรมแห่งไฟทีนี้ก็พุ่งหานางได้ไวขึ้นแล้ว แล้วก็เนียลีได้คิดในใจ พลังสัจธรรมของข้าเองก็แทบจะหมดแล้วด้วย สำหรับข้าตอนนี้แอบลำบากไม่เบา แล้วก็เนียลีก็ได้มองไปที่ร่างจริงของยูเยียนนะครับ แล้วก็ร่างนั้นก็ได้ปล่อยพลังออกมานะครับ จากนั้นร่างจริงของยูเยียนก็ได้ลอยขึ้นไปหาร่างที่เป็นร่างจิตที่ลอยอยู่บนฟ้านะครับผม ก็ตัดภาพมาที่ร่างที่เป็นร่างจิตนะครับ ก็ได้พูดว่าสุดท้ายแล้วเขา จากนั้นก็เธอก็ได้มองไปที่ผิวน้ำนะครับ แล้วก็พบบางสิ่งบางอย่างเปล่งแสงอยู่ผิวน้ำ แล้วร่างจิตก็ได้พูดว่าทำมันสำเร็จจริงด้วย จากนั้นแสงที่อยู่บนผิวน้ำก็ได้ลอยผุดขึ้นมาอยู่บนอากาศมาลอยอยู่มาลอยอยู่ตรงหน้าร่างจิตนะครับ แล้วก็ร่างทั้งสองร่างก็ได้มาเจอกันครับผม เมื่อร่างทั้งสองร่างมาเจอกัน ร่างทั้งสองร่างก็หลอมรวมกันครับผม ก็เนียหลีก็ได้ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำแล้วก็เห็นร่างทั้งสองร่างกำลังหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันพอดีครับผม และในตอนนี้ทั้งสองก็รวมร่างกันอยู่ในบอลแสงเพื่อที่จะเป็นร่างเดียว แล้วก็รวมร่างเสร็จ อยู่อยู่เหยียนก็ได้พูดว่าเนียหลี ขอบใจเจ้ามากที่ช่วยปรับแต่งร่างของข้าให้ แล้วก็ได้พูดต่อ ความรู้สึกทางกายเนื้อเช่นนี้ มันนานเสียกว่าที่ข้าคิดไว้เสียอีก เนียลีก็ได้ปีนป่ายขึ้นมาจากน้ำนะครับ แล้วก็ได้ยืนขึ้นแล้วพูดว่าไม่เป็นไร แล้วก็เนียลีก็ได้พูดว่าแอบเพลียอยู่นะ มันใช้พลังมากเกินไป แล้วก็ยูเยียนก็คิดบางอย่างนะครับ แต่ก็ไม่พูด แล้วก็ได้พูดออกมา เราเป็นหนี้เจ้าแล้ว จากนั้นยูเยียนนะครับก็ได้พูดว่า ถ้าหากหลังจากนี้มีเรื่องอันใดให้ช่วย ก็ขอให้พูดออกมาก็แล้วกัน ก็เนียลีก็ได้พูดว่า พี่สาวเทพธิดาเกรงใจไปแล้ว พวกเราต่างก็เป็นมนุษย์ หากให้เทพธิดาอย่างท่านมาคอยช่วยเหลือ เชกเช่นท่าน หลังจากนี้พวกเราร่วมเดินทางไปด้วยกัน ก็พอแล้ว ก็เทพธิดาได้มองไปที่เนียลีแล้วก็ได้ตอบรับ อ้า คนอย่างเจ้ามีอะไรให้เทพธิดาต้องช่วยอีก แล้วก็ได้พูดกลับไปกลับกันเป็นเราต่างหากที่คอยให้เจ้าช่วย เอาเถอะ แล้วจะทำอะไรกันต่อ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ยังไงก็สนุกกันหรือเปล่า ชอบกันไหมเอ่ย ยังไงก็ติดตามตอนต่อไปนะเลยนะครับผม สำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับ